หนึ่งนาทีกับกอทอการจอดรถในแต่ละครั้งจะมีผลต่อ,อยางล้อรถยนต์หากจอดเป็นเวลานานด้วยแล้วต้องใส่ใจเลือกที่จอดที่มีพื้นเรียบเพื่อไม่ให้ยางรถชำรุดเนื่องจากการเลือกที่จอดรถที่ไม่เหมาะสมเช่นการจอดบนบร่องระบายน้ำลูกประนาดหรือขอบถนนจะทำให้ยางเสียรูปทรงได้ง่ายถ้าจอดรถตรงร่องของท่อระบายน้ำแก้มยางจะแบนเพราะหน้าสัมผัสยางนั้นไม่สมดุลกับพื้นถนน และยังมีโอกาสที่เหล็กตะปูหรือลวดที่ไหลมากับน้ำนั้นจะทำให้ยางทะลุหลังจากที่รถบดท,ทับได้ดังนั้นการเลือกที่จอดรถทุกครั้งควรจะพิจารณาความเหมาะสมของพื้นถนนแม้ว่าจะจอดรถบนพื้นเรียบแต่ถ้าจอดเป็นระยะเวลานานก็ต้องให้ล้อรถยนต์เปลี่ยนตำแหน่งหน้าสัมผัสยางกับถนนบ้างเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาขึ้นกับยางภายหลังเพราะแม้จะเป็นยางใหม่ถ้ามีการรับประกันก็ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบหลายวัน และยังมีข้อจำกัดของการรับประกรันอีกด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม